สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เรามาชมบอนสีอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นสหัสเดชะนะคะ สหัสเดชะของต้นที่บ้านพี่กันตรีนะคะเนาะ นะสหัสเดชะเรามาดูนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ หน้าหนาวก็ยังสวยนะคะ เห็นไหมคะ แตกเวอร์เลยเห็นไหมคะ แตกเวอร์เลย สหัสเดชะแตกเวอร์เลย นะคะ อันนี้ยอดอ่อนนะคะ หลอดใหม่ นะคะ สีสวยงามเหมือนเดิมนะคะ สหัสเดชะ นะ อ่า อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็สหัสเดชะนะคะ สหัสเดชะ นะ ได้น้องมาเขาบอกว่าเป็นสหัสเดชะนะคะ เพื่อนๆลองมาดูนะคะ อันนี้ก็แตกตืมเลยนะคะ นี่แตกตืมเลยนะคะ มีทั้งหลอดมีทั้งต้นใหม่นะ เพื่อนๆลองมาดูต้นใหม่นี้ต้นอ่อนของเขานะคะ ก็มีเพื่อนๆถามมาอีกนะคะ ว่าพี่กันตรีใช้อะไรนะ ใช้อะไรทำไมบอนสีถึงแตกถึงสวยงามถึงจะเป็น อ่า ถึงจะเป็นอ่าฤดูหนาวนะคะ ก็ยังเหมือนเดิมนะคะอ่าทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม ที่ยุบไปก็แตกใหม่นะคะ พี่กันตรีก็ขอยืนยัน ใช้สูตรเดิมของพี่กันตรีนะคะเนาะก็นี่ไงคะ นี่เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยเห็นไหมคะ ใช้สูตรนี้แหละ พี่กันตรีใช้ตัวนี้ นี่ นะคะ ตัวนี้หนึ่งช้อนนะ ตัวนี้หนึ่งช้อนบวก อ่า อันนี้สามฝาหรือจะสักสามช้อนก็ได้นะคะ รับรองเลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจไม่ต้องเสียใจนะคะ ไม่ต้องวอรี่นะ เดี๋ยวก็ขึ้นมาเหมือนเดิม เนี่ยเห็นไหมขึ้นมาเหมือนเดิมเห็นไหมคะ สหัสเดชะของพี่กันตรีนะคะ ขึ้นมาเหมือนเดิมจริงๆแล้วแล้วไม่ได้โกหกนะคะ ใช้จริงๆ ใช้จริงๆนะคะ เขาจะสร้างความสดใส นะคะสำหรับอ่า ผงชูรสก็ช่วยให้แตกนะคะ ให้แตกกอแตกหลอด นะ แตกกอนะคะ เห็นไหมคะ บางคนบอกไม่แตกกอลองใช้เลยนะคะ ใช้เลยนะคะ เพื่อนๆก็ มีคอมเมนต์ถามมาว่าที่บอนสีที่บ้านไม่แตกกอเลย นะคะ นะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมานะคะ ดูนะ นะคะ สวยจริงๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองมาดู อ่า อันนี้สหัสเดชะ แล้วก็อันนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ เจ้าแม่กวนอิมดูนะคะ นี่คือเจ้าแม่กวนอิมนะ เพื่อนๆลองมาดู นะ ก็แตกกอนะ แตกกอเหมือนเดิม เหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆนะ แล้วอย่างช้าที่สุดนะคะ บอนสีถ้าของใครยุบเนี่ย เขาก็จะช้าหน่อย ถ้าเราไม่ใช้อะไรกระตุ้นนะ เขาจะช้าหน่อยก็ น่าจะประมาณเดือนพฤษภาคมก็จะออกมาให้หมดละนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากเห็นให้เขาแตกขึ้นมาก็ใช้เลยนะคะ เพื่อนๆ ใช้เลย นะ นะ วันนี้ก็พี่กันตรีก็มาลดละนะคะ ใช้สองสิ่งนี้ลดไปแล้ว อ่า นี่เราผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆเนาะ ผสมแล้วใช้ตัวนี้ไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลย นะคะ ก็ ผงชูรส ก็เป็นมันสำปะหลังอะนะ แสดงว่าเขาชอบมันสำปะหลังนะคะ แล้วอีกตัวนึงก็คือ ออสโมโคสนะคะ เห็นไหมคะอันนี้ปุ๋ยสูตรละลายช้าสูตร สิบสาม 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 หรือ สิบหก เสมอกันก็ได้นะคะ แต่อันนี้ก็โน่นอะประมาณเดือนนึง ประมาณเดือนจะใส่ครั้งนึง แต่ถ้าเป็นเครื่องดื่มชูกำลังในสามวันนะคะ สามวันพี่กันตรีก็จะลดทีนึงนะคะ ไม่ใช่มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวจะมาโชว์นี่อีกตัวนึง ตัวนี้พี่กันตรีให้ดู นี่คืออะไรลองเดาสิ ตัวนี้คือหนุมานอมพระพราเห็นไหมคะ อันนี้ใบแรกเห็นไหม ใบแรกประมาณเนี้ย ทำท่าจะตายนะคะ แล้วร่วงไป มีทีแรกมีสามใบนะคะ พี่กันตรีก็เลยเอาผงชูรสกับเครื่องดื่มชูกำลังมารดนะคะ ก็ได้ใบที่แตกใหม่เห็นไหมคะ แตกหลอดใหม่เห็นไหม สวยไหมคะ สวยไหมคะ นี่คือสหัสอ่าไม่ใช่ นี่คือหนุมานอมพระพรา เห็นไหมคะ ว่า เขาจะชีวิตเขาจะไม่รอดละเนาะเขาจะแย่ละ แต่เราก็มากระตุ้นให้เขา กระตุ้นให้เขา เขาเลยเป็นแบบนี้ขึ้นมานะ ใบที่หนึ่งในซื้อมาได้ใบแบบเนี้ย ซื้อมาได้ใบแบบนี้ พอเรามาบำรุงนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังบวกผงผงชูรสนะคะ ก็ได้ใบแบบนี้ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ สวยงามมากๆเลย เห็นไหมคะ หนุมานอมพระพรา นะไม่ผิดหวังเลยนะคะ เพื่อนๆลองใช้ดูนะคะ ก็วันนี้ก็อ่า ก็ก็บอกให้เพื่อนๆรู้แล้วนะคะ ว่าใช้เครื่องดื่มชูกำลังบวกผงชูรสนะคะ รับรองไม่ผิดหวัง บอนก็จะประมาณนี้ ให้ดูสีขาวทั้งนั้นเลยนะคะ ประมาณนี้นะ ก็บอนที่บ้านพี่กันตรีก็มีเยอะแยะผสมเยอะแยะที่ตายไปก็มีที่อยู่ก็มี นะคะ ที่อยู่ก็มีนะ วันนี้ให้ดูบอนสีขาวบ้างก็แล้วกัน บอนสีขาวจะประมาณนี้นะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆที่ชื่นชอบ แล้วไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงนะคะ แล้วก็ลองดูนะคะ นี่ยุบก็ยุบไปเป็นเรื่องธรรมชาติของเขา เดี๋ยวเราก็เด็ดออก ธรรมชาติของบอนน่ะถึงหน้า ฤดูหนาวฤดูร้อนเนี่ยก็จะยุบกันหมดนะคะ แต่ว่าเราจะทำยังไงให้เขายุบแล้วให้เขาขึ้นมาไวๆ ขึ้นมาไวๆนะคะ งอกมาไวๆ แตกมาไวๆ ให้เราชื่นใจ เราก็ใช้ผงชูรสกับเครื่องดื่มชูกำลัง เป็นตัวกระตุ้นให้เขา นะคะ ถ้าเราไม่กระตุ้น เดือนพฤษภาคมนะคะ เพื่อนๆเขาจะออกมา ถ้าเรากระตุ้นก็จะทำให้เขาแตกไวนะคะ ประมาณนี้นะเพื่อนๆลองมาดูนะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็พี่กันตรีก็ทำคลิปแบบนี้อีกนะเผื่อเพื่อนๆเขาถามมา ขอความชัดเจนหน่อยค่ะอะไรเงี้ยนะพี่กันตรีก็ทำให้ดูอีกนะคะ อันนี้เจ้าแม่กวนอิม สวยงามนะคะ เจ้าแม่กวนอิมนะคะ กับสหัสเดชะ ถือว่าเป็นบอนแล้วก็เป็นชื่อที่เป็นมงคลมากเลยนะคะ เจ้าแม่กวนอิม เป็นเทพเจ้านะคะ เทพเจ้า นะคะ สหัสเดชะก็เป็นยักษ์สีขาวนะคะเพื่อนๆ ประจำอยู่วัด พระศรีรัตนศาสดารามนะคะ นะ ยักษ์สีขาวซึ่งมีอำนาจนะคะ ลองดูนะคะ ใครที่ชื่นชอบบอนสีขาวก็ดูไว้นะคะ ใครอาจจะมีแล้วก็ บำรุงนะคะ บำรุงง่ายๆ สูตรง่ายๆนะ เดี๋ยวเขาก็แตกนะเพื่อนๆ ลองดูต้นนี้ใกล้ๆนะคะ แตกทั้ง หลอดแตกทั้งกอนะคะ เล็กๆนี่ก็คือกอใหม่ ตัวนี้คือกอใหม่ของเขาขึ้นมานะคะ เพื่อนๆลองดู ประมาณนี้ประมาณนี้ ทุกอย่างนะคะ นี่อีก นี่พี่กันตีก็ใช้ เห็นไหมคะ แตกหลอดแตกอะไรยุบบ้างแตกบ้างนะคะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มแตกขึ้นมาละ นะ ที่ยุบก็ยุบไม่เป็นไรนะคะ ซึ่งมันเป็นธรรมชาติของเขาเนาะ ที่ยุบก็ยุบ ที่ยุบก็ยุบไป อ่า แล้วเราก็บำรุงกันขึ้นมาใหม่อีก ตอนนั้นที่ซื้อมาแพงๆในกระถางนี้พี่กตรีซื้อมา แต่มันเยอะมากเนาะ กระถางนี้ซื้อมากระถางละ ห้าพันห้าร้อย นะเพื่อนๆ แต่ก็แยกได้ แยกได้ สิบสี่กระถางแล้วก็ยังเหลืออีก แยกได้สิบสี่กระถางเล็กเนาะ แยก แยกต้นได้สิบสี่กระถาง ก็เหลือต้นแม่ไว้ ใครมาขอแบ่งพี่กันตรีก็ให้เข้าไปนะคะ ขายได้ สิบสี่กระถางนะคะ สหัสเดชะเนี่ย ก็เหลือไว้อีก เหลือไว้เป็นต้นแม่ เหลือไว้ต้นเป็นต้นแม่นะคะ นี่ค่ะ หูของสหัสเดชะ หูของกวนอิม ดูความแตกต่าง หูกวนอิมก็ตื้นนิดเดียวนะคะ ในสหัสเดชะหูเขาก็จะลึกหน่อย นะคะ แล้วก็จะมี สะดือแดง พี่กตรีว่าสีอะไรจะขึ้นจะกัดแบบไหนก็อยู่ที่อากาศอยู่ที่ดิน อยู่ที่ปุ๋ยอยู่ที่น้ำนะคะ นะซึ่งอากาศแสงแดดนี่มีความสำคัญมากสำหรับ บอนสีนะคะจะกัดสีสวยแบบไหนยังไง อยู่ที่แสงแดดนะคะ วันนี้ก็พามาให้ชมต้นสหัสเดชะกับ เจ้าแม่กวนอิมนะคะเพื่อนๆ แต่ก็สวยงามนะคะสวยงามอยู่